เอ๊ะ ลูกข่อยเลือดออก ใครทำลูก
เหนื่อยเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม อ๋อ ขึ้นสไลเดอร์เหรอ
ขี่รถไป
เออ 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 ขี่ซิงซ่า
ซิงซ่าแล้วบัดนี้ เออ เขาเลยว่าป้ากลับ เออ เออ อุ้ย กลัวว่าซั่น ฟ้าวแล่นก็เลย
ล้ม โอ้ย คุบหนูติลูกหลา โอ้ย มาแม่เอายาใส่ให้มา
หนูไม่เอา
ไม่ได้หรอก มันต้องเช็ดก่อน
ต้องเช็ดก่อน ถอดรองเท้า
อันนี้อย่าเอาค่อยไปนะ ค่อยจะลืมนะเนี่ย
รองเท้าก่อนนะคะ
มา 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 ยาทาให้ลูก โอ้ย โอ้ย เจ็บมากไหม มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้
ห้องเอิ้นเจ้าตั้งแต่พุ่น
ตี โอ้ โอ้ เลือดออก เลือดออกอย่างนี้บ่
โอ้ย
โอ้ย แม่นี่ปวดพร้อมลูก
ติ
แม่น
ขาปะคะ
แม่ลูกข่อยเป็นคนอดทนคือหยังนี่
แม่ตั้งอยู่โป้เลือด
โอ้ย
โอ้ยเนาะ หมอ
เจ๊ทำให้เลย
เออ หมอพลอยเอ้ย หมอพลอย ซอยในหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอก่อน
พลาสเตอร์บ่
เอาสิ เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะแม่
หนูไม่เอา
อีหล่าต้องติด ติด ติด
หนูไม่ติด
อ๋อ หนูไม่ติด อ๋อ
หนูไม่ติดเอง
โอ้ พลอยติด เดี๋ยวพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ เดี๋ยวให้น้องเช็ดก่อนนะ ให้น้องเพชรเช็ดก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เอากรรไกรตัดไปเลย เอายาย ยาย เอากรรไกรตัดเล็บมา ตัดตรงนี้ออกก่อน ดำๆ เนี่ย เห็นไหม อยู่ไหนไหนนะ ค่อยตัดอยู่ ค่อยตัดเล็บให้อยู่
อะไร อะไรตรงนี้ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย อะไรตรงนี้ โอ้ย โอ้ โอ้ สะออนไร สะออนน้อง หนูเจ็บไหมลูก หนูยายเป่าให้นะ ว่าง โอ้ย มากเลย ต้องตัดออกอย่างนี้ลูก มันต้องตัดออกเพราะมันเป็น
พี่เจ็บไปแผลเยอะเลย
แผลเลือดเลย เจ็บหน่อย เพชร เพชรอย่าร้องนะ โอ้
ไม่ร้องคนนี้
เพชรไม่ร้องนะลูกนะ เพชรไม่ร้องนะคะ ดูไหม เห็นไหม มายายบีเอาเพชรเช็ดเช็ด
เช็ด เช็ด แม่จ๋าหนูช่วยด้วย
เลือดออกตรงนี้ด้วยเหรอลูก ออกตรงนี้ด้วย โอ้ย หนูสงสารน้องไหมลูก หนูสงสารน้องไหมคะ
โอ้ย
โอ้
มันมาตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวได้ยายติดให้ อย่าจับ อย่าจับ โอ้ย เอามา มา
นั่นไง นั่นไง ยายติดให้แล้ว
อ้าว มันทำไมออกอย่างนี้ล่ะยาย
เอาเจ้าสีแห้งบ่
ยาย มันเป็นอย่างนี้อะยาย
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาอันใหม่สิ เอาอันใหม่สิ เอาอันใหม่สิ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายฉีก เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เห็นไหม ยายแตงฉีก ฉีกไม่ได้
เอาพลาสเตอร์ติดแผลใหม่ได้ไหมยาย อันนี้มันเป็นกันน้ำเฉยๆ เนี่ยมันไม่ได้แล้ว ยายต้องเอาใหม่นะ โอ้ย โอ้ย ยังไง แม่เจ็บเลยลูก อันนี้แผลเลิกได้บ่นี่ เลิกกว่าเก่าได้บ่นี่ โอ้ยข้างนี้ด้วยเหรอลูก จ้าทางนี้ด้วยเหรอลูกแม่เอาอ๋อ
เอา โอ้มันเป็นจังซี่ตัวนี้ มันเป็นจังซี่เนี่ย
มันเป็นกันนะอย่าเพิ่งฉีกออกนะ
สีออกแล้ว
เอา
จะเอาตัวนี้ออกเลยนี่
ไม่มันดึงมันเหมือนพลาสเตอร์ธรรมดาไงที่มันเป็นสีส้มอ่ะแต่อันนี้มันเป็นกันน้ำที่เอาเจ้ามามันมีสองอัน
เอาออกเอาออกกันนี่เอาออกนี่
เอาออกอยู่ปักให้เขาเฉย
เอาลงไปกับ
ๆเอามาติดติดติดเลยติดเลยติดตรงนี้ติดตรงนี้
ไม่ใช่ว่าเจ็บอยู่นี่
เลยนะ
โบเจ็บอยู่นี่
โอ้ยพลอยอยู่นี่เองพลอยอยู่นี่นะไม่เจ็บนะทีนี้เอายามาใส่ตรงนี้หน่อยเอายาสีขาวๆเนี่ยขวดขาวๆเนี่ย เนี่ยแหละมาทาให้น้องก่อน เอามาอีกอันนึงมาติดนิ้วโป้นี่เร็ว ทายาให้ก่อนนะลูกนะหายโอมาลุกุกูละมาลุกุกูปื้อฟ่วงหายโอมาลุกุกูมาลุกุกูละมาลุกุกูกึกฟ่วงหายเอาแม่เป่าเลยแม่ แม่เป่าหน่อยแม่เป่าหน่อย
เก่งมากเลยไม่ร้องเลยเหรอ
ไม่ร้อง
ทายาแล้วไม่ร้องเลย เก่งมากเลยค่ะ
มาอีกอันนึงนะนิ้วโป้นะเอาไกลตะเล็บตัดออกแล้ว
กำลังสีค่ะ
เป็นเนื้อนี่ โอเค
เออคน
แม่ยายกำลังไปหาอยู่ ฟ้องใคร
ไม่ฟ้องเขา
ฟ้องพี่นิรันดร์เหรอ โอ้หนูไปออกกำลังกายกับแม่เหรอลูกแม่ข้างนี้ก็เป็นอ่ะลูกแต่ว่าไม่เข้านี่ เนื้อมัน
ไม่ร้องหรอก แม่อย่าตัดมั่วสิแม่ก็ต้องส่องไฟ
แม่เห็นอยู่ แม่เห็นอยู่พอที่ผีนี่แหละมึง
หมดเจ็บเลย
ติดได้ยัง
อ่ะติดได้ติดตัวนี้ติดตัวนี้อ่ะติดตัวนี้อ่ะติดนิ้วโป้ไว้เลยยายบีติดนิ้วโป้ไว้ โอ้โห
ต้องติดไว้นะ
เล็งแล้วเล็งเล็งแล้วอีกโอ้เล็งได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เล็งไป ปึ๊บปึ๊บอับปึ๊บอับปึ๊บนี่ ติดลงไปเลย เก่งมากเลยลูก
เอามันตกตัวนั้น
เก่งมากเลย
ดูแผล
ดูแผล
เอออ๋อ
อยากให้ยายดูแผลน้อง
ดูแผล ดูแผลน้องเพชรให้หน่อยค่ะพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมคะ
แขนขาไหม
โอ้เห็นขาไหมโอ้ยอย่ายกขาขึ้นไปบนเดี๋ยวยายทำให้แป๊บหนึ่งโอ้ยหายเก่งมากลูกเก่งมาก มายายคะนี่ให้ โอ้ย หนูมาไม่ใส่รองเท้าเนี่ยถ้าแดงว่าไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
ก็ถอดเล่นแต่ว่าตอน
โอ้ย
ถอดเล่นไง
ต้องใช้ไม้เรียวเลยนะมาตรการห้ามถอดเนี่ย
มันกับปีนจะได้เดิมว่าไหนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนแอนแอนยุ่ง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  ไม่พูดเลยตีลงมา
อะไรลูก
แอนแอนแอน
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 ตีดา